สวัสดีครับพี่น้องพ้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้มาพ้อกับครูแบงค์คนไทยหัวใจลูกทุ่งนะครับ จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ให้ผมนำเด้อครับ สำหรับเมนูมื้อนี้ก็สิเป็นตำบักหุ่งครับพี่น้องตำบักหุ่งกินกับแหนมนะครับ เป็นแหนมหมูกับแหนมปลากายครับ โรยหน้าโดยปูนาครับกับกระเทียมดองและก็สะตอครับพี่น้อง แหนมครับ แหนมหมูนะครับ แหนมหมูบ้านเฮาเนาะ แหนมปลากายครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวมากินกันเนาะพี่น้องเนาะ ด้วย กินกับแหนมเนาะพี่น้อง บักสะตอ ก็บักกระเทียมดอง ปูนาครับพี่น้องเบิ่ง ปูไข่เด้อ กระดองกับไข่ครับ หมูนุ่มดีครับแหนม นุ่มหอม สมกำลังได้ที่ กินกับตำบักหุ่งกำลังพอดีกันเลยครับ ตำบักหุ่งใส่บักกอกจักหน่อยนะครับเด้อพอดีเลยมันสิออกส้มๆหวานๆ เบิ่งกินแหนมปลากายด้วยครับ รสชาติ เนื้อปลาเต็มเลยครับ แหนมหมูกะ นุ่ม หอม บักกระเทียม แซ่บครับแหนมปลา ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามและก็เบิ่งนะครับเนาะ ก็จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ และก็กดแชร์ให้ผมนำแหน่เด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ